สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้มาลุยเกม Galactic Game กันครับ วันนี้ก็เติมมา ห้าเค นะครับ แต่แอบกดลั่นไปแล้วครับ ไปครับทิ้งดิ่ง หนึ่งร้อย ครับ วันนี้กะทิ้งดิ่งใจถึงๆไปเลยครับ เล่นโชว์หน่อยฮะว่าจะเป็นยังไงครับ เกมนี้ก็ของค่าย พี จี นะครับ ถ้าใครสนใจก็กดลิงก์ได้เลยนะครับ อ่า หาไม่ยากครับเกมนี้นะฮะ ชื่อว่า Galactic Game ครับ เป็นเกมแบบอัญมณีของ Galaxy ไอยานะฮะ มาดูกันครับว่าจะแจกดีแค่ไหนนะฮะ รูปแบบเกมก็อย่างนี้แหละครับ ก็จะมีหินอยู่ข้างๆครับ คือเล่นไปเรื่อยติดคอมโบนะครับ หินก็จะแตกทำให้เรามีโอกาสได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แต่เกมนี้สถิติแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมาดีครับ ฮะ ไป ไปลุยกันครับ แหม ตอนนี้ทิ้งดิ่งยังเงียบๆอยู่ครับ ยังโดนอยู่ แต่ว่าคือหลายคนคิดว่าเกมนี้จะ จะ จะแจก แจกยากนะ จะแจกยากนะครับ แต่จริงๆไม่นะครับ คือมาเนี่ย เวลาหินแตกเนี่ยเขาบอกเลยว่าบันเทิงครับ เดี๋ยวมารอดูกันครับ แหม พูดไปตอนนี้ก็โดนอยู่นะครับ <laughs> โดนไปแล้ว หนึ่งเค นะครับ เกือบ สองเค ครับ โดนไปแล้วครับ แต่ใจสู้ครับ ใจสู้ เบ็ดหนึ่งร้อยไปเลยครับ เบ็ดโชว์ไปเลยครับ ไม้ละหนึ่งร้อย เดี๋ยวมาดูกันฮะ หน่ามาแล้วครับ สี่สิบบาท ค่อยๆมาลูก นั่นแหละ เออ ดอกใหญ่ๆมาสักทีครับ หนึ่งจุดสอง เออ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แหม ดีนะไม่ต่อครับ เพราะกี้หินหายไปเยอะแล้วนะฮะ แต่ไหลดีจริงๆครับ ไหลเงินไหลออกนั่นแหละ ระเบิดต่อไหม นั่นแหละสวยครับ ไประเบิดต่อ ไหลครับ นั่น ไม่มาครับ แหม น่าเสียดาย นะ แต่เกมนี้เป็นเกมค่อนข้างที่จะหมุนเร็ว สปินเร็วนะครับ ถ้าใครชอบความเร็วเนี่ย คือใจร้อนเนี่ยอยากเห็นไวๆนะครับ เกมนี้นี่คือใช่เลยครับจริงๆแล้วในค่าย พี จี เนี่ยก็มีหลายเกมที่น่าสนุกนะครับ ก็ผมก็ถ้าใครอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเล่นเกมนั้นโชว์นะครับ ก็จะเป็นเล่นเกมจากลิงก์ในที่แปะไว้เนี่ยแหละครับ ก็จะมาเล่นให้ดูว่าแนวทางเป็นยังไงนะครับ วันนี้เป็นยังไงวันนี้มาดีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นนะครับ หรืออยากให้สอนเล่นเกมไหนก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็จะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาดูนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แหม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้บอกสูตรบอกแนวทางบอกเทคนิคต่างๆฮะ มาดูก่อนครับ ดอกนี้ยังไง มาหรือเปล่าครับ สิบไป ไหลไหม อืม ไม่ค่อยไหลครับวันนี้ วันนี้ทรงๆได้ได้โดนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบแบบไหนฮะ จะจบแบบไหนเดี๋ยวมารอดูกันครับ ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะฮะ แหมวันนี้ก็ ผลการเลือกตั้งก็เรียบร้อยนะครับ แหม ถ้าใครเชียร์ก้าวไกลก็ยินดีด้วยครับ เพราะว่าผมก็เชียร์เหมือนกัน สวยครับ สิบ ไม่เคไหลต่อครับระเบิดไปเหลืออีกสองหลุมครับไม่มาครับแหมน่าเสียดายครับ น่าเสียดายจริงๆครับไปลูกไปลูกอย่าหยุดนั่นแหละครับหิน gemstone ครับ gemstone มาแล้วหินแดงต่อครับสวยครับรางวัลก้อนโตมาแล้วฮะแม่นึกว่าจะไม่มาครับ สองจุดสี่ ก็ถือว่ายังดีนะครับยังดีกว่าโดนนะฮะ ไปครับ แนวทางมาดีอาจจะมีรุ้นนะครับอาจจะมีรุ้นนะ อ่านั่นแหละครับเกือบเต็มจอระเบิดไปเลยลูกมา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 โบนัสมาสวยครับสิบไป นั่นแหละครับไปขออีกหน่อยอีกหน่อยเต็มช่องหน่อยเต็มช่องหน่อย มาหน่อยเออเจต่อชีวิตครับต่อชีวิตครับไปอีกสองเองอีกสองแต้มอีกสองแต้มนั่นแหละครับสวยเกมเขียวครับไปครับเรียบร้อยหมุนอีกฟรีอีกหนึ่งครับ อพอเต็มหลอดข้างล่างก็จะเพิ่มการหมุนฟรีนะครับเนี่ยฮะ ไปโอ้โหสวยจัดครับดอกนี้ครับ ครึ่งจอครับผม สามจุดสอง ครับคูณสี่ฮะไปลงมาลูก หมุนฟรีอีกหนึ่งครับ นี่เกมนี้มันดีอย่างนี้ครับไม่ต้องรอเข้า scatter ครับแต่ก็จะมี free spin เป็นโบนัสนะครับ มี free spin เป็นโบนัสสวยครับ สี่จุดห้า ไอ้ยาสวยงามจัดครับ สวยงามจัดครับและไหลด้วยครับและไหลด้วยครับรอมานานดอกแบบนี้ และ คำใหญ่ด้วยคำใหญ่ด้วยคูณหกแล้วครับ คูณหกแล้วยังเหลืออีกสอง spin ด้วยนะฮะโอ้โหสวยจัดครับ ไปต่อครับคูณแปดครับ คูณแปดครับ ติดไหม สุดท้ายครับ มาหน่อยโอ้โหเรียบร้อยครับแต่ก็หวานเจี๊ยบอยู่นะครับได้มา สิบเอ็ด เค ครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆฮะไม่ธรรมดาครับเกมนี้นึกว่าจะไม่มาซะแล้วครับกำไรเห็นแล้วฮะเห็นไหมครับกำไรมาแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวอีกสักนิดครับอีกสักนิดฮะ ลองชิมอีกสักหน่อยแล้วกันนะ ไป ไป ไหนชักเงียบครับ ชักเงียบ ชักเงียบ ชักเงียบเว้ยแต่ใจเรายังได้ใจเรายังได้หนึ่งร้อยยี่สิบระเบิดไปไหลไหมไม่มาครับ หรือว่ามันจะแจกเราดอกเดียวนะ <laughs> หรือว่ามันจะแจกเราทีเดียวครับแหม อืมใครเป็นสายเกมนี้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับหรือมีเทคนิคอะไรก็เอามาครับมาครับ หรือมีเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับมาเข้าอีกดอกครับ มา ชาร์จไปลูกชาร์จไป ห้าแล้วครับโอ้โหสวยครับเจดอกนี้เพียบๆครับเพียบๆอีกสองครับอีกสองแต้มเท่านั้นนั่นแหละมาสวยงามครับ สวยงามครับไปหมุนฟรีครับไปหมุนเพิ่มเป็นสองครับและยังได้ชาร์จอยู่นะฮะ มาฮะหนึ่งหมุนหมุนสุดท้ายครับมาหน่อยเว้ยอย่าหยุดโอ้โห อืมหือเสียดายครับเมื่อกี้ได้ไป สิบเอ็ด เค ตอนนี้ได้มา สามจุดสี่ ก็ถือว่ายังดีนะครับที่เป็นกำไรนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวพอดีกว่าครับ เพียงพอแล้วครับวันนี้เห็นกำไรแล้วครับ สิบเก้า เค เติมมา ห้า เค ก็กำไรหน่อๆครับสามเท่ายังไงก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีแบบนี้นะครับก็ขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ
Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought a two-seater, yeah, we heading for the sun. Shawty got my high, I ain't tripping for the funds. Yeah, I won't start, I ain't tripping, I'm a stunt.